สวัสดีครับ พบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะ วิดีโอนี้ก็จะเป็น Clear Stage Mission ของภาค เซเว่น กันต่อนะครับผมนะ จากคราวที่แล้วนะครับผมก็ Clear Stage Mission มาจนถึง mission ที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับผมก็จะเหลืออีกไม่กี่ stage นะครับ ก็จะจบในโลกของภาคนี้นะครับผมนะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวจะทวน mission เดิมก่อนที่เราจะขึ้นไป mission ต่อไปนะครับผมนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ๋ออันแรกคือเอาชนะเซเลเชียนู นูดิน่านะครับผม สาม ครั้งนะครับผมนะอันที่ สอง คือทำการอัญเชิญ monster ธาตุไฟในการสู้กับ เอ็น พี ซี เซเลเชียนูลีน่านะครับผมนะ อันที่ สาม คือใช้การ์ดเวทมนต์กับดัก สิบห้า ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็อันที่ สี่ คือชนะ สิบแปด ครั้งนะ ซึ่ง mission ที่สู้เซเลเชียเนี่ย อันนี้ผมก็อธิบายในคลิปคราวที่แล้วนะครับผมว่าต้องไปสู้ เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับนะ ก็จะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ก็ไปดูเอานะครับที่อ่าต่อไปเราก็จะไป กันต่อเลยนะครับผม mission ที่ ยี่สิบหก ครับ อ่าครับ mission ยี่สิบหก ปรากฏมาแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกคือเอาชนะในโลกของนี้ลงโลกภาคนี้โดยให้อ่า deck ให้การ์ดใน deck เนี่ยหมดกองนะครับ อันที่สองคือใช้การ์ดกับดัก สิบสี่ ครั้งนะครับผมนะในโลกนี้ อันที่สามคือทำการอัญเชิญ monster แบบสังเวยนะครับผมเลเวลเจ็ด อ่าขึ้นไปเผ่ามังกร สาม ครั้งใน หนึ่ง duel นะครับผมโดยใช้ตัวละครลุกนะครับ อันที่สี่คือชนะ สิบเก้า ครั้งนะครับผมในโลกนี้นะก็จะเริ่มยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมนะก็คือ mission ในการอัญเชิญสังเวย monster เผ่ามังกรเลเวลเจ็ดขึ้นไป สาม ครั้งนะครับ ซึ่งอ่าอย่างที่ผมบอกไว้ว่าถ้าคุณจะต้องเคลียร์ใน stage เนี้ยในโลกนี้คุณต้องจัด deck ออกมา สำหรับโลกนี้โดยเฉพาะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับยังไงก็ต้องลงทุนเปิดบล็อกนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะมาแล้วนะครับผมนะก็เป็น mission ใช้การ์ดกับดักนี่ก็เยอะนะ สิบสี่ ครั้งนี้ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ ทำการอัญเชิญสังเวย monster มังกรเลเวลเจ็ดนะครับ ซึ่งถ้าการ์ดที่มันมังกรเผ่าเลเวลเจ็ดเนี่ยมันหายากอยู่นะครับ ถ้าไม่ใช่การ์ดที่เราต้องไปเปิดบล็อกเนี่ย นะครับก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับนะแล้วก็ ส่วน mission แรกเนี่ยที่เอาชนะโดยการ์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถจั่วได้นี่คือ ผมเคยทำคลิปไว้อยู่ว่าชนะใน turn ฝั่งตรงข้ามนะครับ สามารถเอา เอ่อผมเคยลงคลิปนั้นไว้อยู่นะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ รู้สึกคลิปที่เป็นช่วงที่ผมทำ stage mission เอ่อของโลกเนี้ยสิบเก้าขึ้นยี่สิบหรือเปล่า แล้วผมมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ แต่ผมทำแบบว่าไม่ได้อธิบายไว้ แต่ผมเขียนคำอธิบายไว้อยู่ นะครับ เอาคลิปนั้นมาดูได้นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันก็คือ อันนั้นผมชนะใน turn ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันเพียงแต่ว่าผมชนะใน turn ฝั่งตรงข้ามแบบ deck out เลยนะครับนะฮะในส่วนของ mission แรกเนี้ยคือเอาคลิปนั้นมาดูประกอบใช้ได้นะครับ นะ ส่วนอันที่สองคือใช้การ์ดกับดัก สิบสี่ ครั้งเนี่ยก็ถ้า อ่ากับดักที่ผมว่าใช้เยอะๆเนี่ยยังไงต้องเป็นต้องเปิดกล่องอยู่แล้วนะครับส่วนอันที่สามคือทำการเชิญ monster แบบสังเวยเลเวลเจ็ดเผ่ามังกรสามครั้งในหนึ่ง duel อันนี้เราต้องเล่นมือเองนะเพราะว่าถ้าไป auto bot เนี่ยบางที bot มันไม่ไม่ทำอะไรมันไม่มันไม่ทำอยู่แล้วนะครับซึ่ง monster เผ่ามังกรที่เป็นเลเวลเจ็ดขึ้นไปนะครับที่ไม่ได้แบบใช้ skill นะ มันจะมีไม่กี่ตัวครับ อันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยนะฮะ โอเค monster มังกร เลเวลเจ็ดนะครับ ในเกมเนี้ยมันมีอยู่สี่ตัว นะรวมตัวใหม่เพิ่งเอาเข้ามาด้วยอย่าง Red Eye Black Dragon แต่ Black Red Eye เนี่ยมันเป็น Legend นะครับ ส่วนสองใบนี้อ่าดาเกียสกับ Dragonic Slayer เนี่ยต้องไปเปิดกล่องอยู่แล้วนะครับ นะอยู่ในกล่องแรกอยู่แล้วส่วนอีกใบหนึ่งก็คือตัว Piercing Dragon Bunker Strike ใบนี้เป็นใบที่เอาตั๋ว เอส อาร์ Rank เนี่ยไปแลกเอา นะครับถ้าใครไม่มีตัว Dragonic Slayer กับ Darkius เนี่ยผมก็แนะนำว่าเดี๋ยวเอาตั๋วไปแลกด้วยนะครับ ผมว่าเลเวลเจ็ดของผมมีแค่สามใบคงไม่เพียงพอแน่นอน นะฮะก็ถ้าจำเป็นจริงๆผมก็จะต้องแลกเพิ่มนะครับ ผมว่าจำเป็นต้องแลกเพิ่มอยู่ นะฮะเพราะว่ามันไม่พอจริงนะครับในเลเวลเจ็ดนะในส่วนของตรงนี้แล้วก็การ์ดกับดักที่ผมจะใส่เข้าไปเพิ่ม ก็ใส่เข้าไปได้นะครับใส่เท่าที่แบบเราใส่ได้จริงๆก็ไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบกับดักที่ผมใส่ได้ดีมากจริงๆก็ต้องเป็น deck ของโรมินนะครับเพราะว่าโรมินจะมีกับดักที่เอาไว้ใส่เล่นกับ deck เฉพาะนางเนี่ยก็คืออ่ากับดักใบนี้นะครับแล้วก็มีกับดักใบนี้ที่ที่ไว้เพิ่ม life point ได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้องไปแลกเพิ่มมานะครับ skill ผมก็จะใช้ตัว Dragonic Resonance นี่แหละนะเพียงแต่ว่า เลเวลเจ็ดผมตอนนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว ถ้าผมจะใช้เพิ่ม ต้องไปแลกเพิ่มมานะครับต้องไปแลกเพิ่มมาเท่านั้น นะ ก็ อ่าจะเอาตั๋ว เอส อาร์ ของ อ่าภาคนี้ไปแลกนะครับก็คือตัว เอส อาร์ ตัวนี้นะครับก็ผมแลกมาสองใบเลยแล้วกันเพราะว่า อ่ามันก็จะมีเพิ่มมาอีกสองใบเป็นสามเอ่อสองใบจากสี่เป็นหกนะครับส่วน Dark Gate กับ Dragonic Slayer ผมเปิดมาได้แค่อย่างละใบเองนะครับก็ อ่าถ้าผมมีเวลาเปิดเดี๋ยวจะไปหาเปิดเพิ่มเอานะครับ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ นะ ก็เท่ากับว่าผมมีเลเวลเจ็ดอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบ นะครับอันนี้คือผมจัดแบบว่า อ่าจัดแบบเอื้ออำนวยแบบในระดับหนึ่งนะคือพยายามแบบที่จะทำเท่าที่ทำได้ นะครับนะ ตรงนี้มาแต่ว่าผมก็จะแลกในส่วนตรงนี้แต่ผมเอาจะเอาไปสู้ในอีเวนต์ละกันนะครับเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยผมว่าเล่นได้ค่อนข้างได้ไวแล้วก็เล่นได้ได้ของรางวัลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเราเล่นในอีเวนต์ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเราเล่นอยู่ในโลกของเราอ่ะมันนับด้วยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนมันนับ win ด้วยนะ นะครับ สมมติว่าเอาตัวละครในโลกของพวกภาคเซอลเนี้ยไปเล่นในกิจกรรมใช่ไหมครับ แล้วก็สู้ในตัวละครเนี่ยของภาคเซอลเนี่ย มันก็จะนับ win ในของภาคเซอลนับใน mission ของเซอลด้วยนะครับเซเว่นก็เช่นกันนะครับ นะ โอ้โหก็ยิงกูจังเลยอ่ะ แต่ขึ้นเปิดมานี่ก็ไม่สวยเลยนะพี่ คนพี่ก็เปิดมาไม่สวยเลยนะพี่ โอเคนะฮะก็ อันนี้ลงสองเวอร์สองบาย อืม อืมอืมไม่ต้อง อ๋อไม่ต้อง นี้ก็สังเวยไป อันนี้ก็ใช้เป็น Dragonic Slayer นะฮะ ใช้เป็น Dragonic Slayer ไป ตัวนี้เราสังเวยไปกี่ตัว เราสังเวยไปหนึ่งตัว อืม อืม อ๋ออันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้สังเวยสองตัว แล้วก็ สังเวยสามตัวนะครับ อันนี้ผมว่าเท่ากับว่าผมสังเวยเนี่ยได้ได้สามรอบแล้วนะ แล้วสังเวยลงไปสามตัวแล้วนะ นะครับ ตรงนี้นะ นับไว้ อันนี้ผมนับไปเลยนะ สังเวยไปเรียบร้อยแล้วสามตัวเลเวลเจ็ดนะครับ ในหนึ่ง duel นี้นะ แต่นี่ยังไม่จบนะ เพราะว่าผมเว็บ duel เนี่ยเจอสามคนเลย นะครับ Dragonic Resonance อืม อ่ะ แล้วอันนี้ก็เราจะลงดาเกียสเพิ่ม เข้าไปนะครับ อันนี้เท่ากับว่าผมสังเวยลงแบบสังเวยมอนเลเวลเจ็ดเผ่ามังกรเนี่ย สี่ สี่ตัวแล้วนะครับ นะ อืม อันนี้เป็นตัวเราก็ต้องใช้ตัวละครอื่นนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่ใช้ตัวลุกเนี่ยผมเคลียร์ไป นะครับ นะก็คือทำการสังเวย monster level เจ็ดเผ่ามังกรสามครั้งนะครับ ผมเลยใช้ตัวละครลุกนะฮะ ก็ผมลงไปสี่ครั้งก็คือ Piercing Bunker สามตัวนะครับ แล้วก็ Darkest อีกหนึ่งนะครับผมนะ ก็กับดักเนี่ยใช้การ์ดกับดักมันก็นับด้วยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ผมเคลียร์นะครับในส่วนตรงนี้นะ ทีนี้ก็จะเหลือในเรื่องของชนะแบบ deck out นะฮะ ทีนี้คือในการชนะแบบ deck out เนี่ย ชนะแบบ deck out อ่ะ คือเราแค่แบบว่าตีประคองมอนแบบไปเฉยๆก็พอแล้วอ่ะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูว่าได้ว่าเราตีประคอง deck แบบชนะ deck out ยังไง คือ ลงมอนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลงมอน เราไม่ต้องลงไปเยอะละ นะครับ เซตมอนกับดักอะไรงี้ไป นะครับ ตามเรื่องตามราวเรานะฮะ แต่พยายามอย่าตีให้ร้อยพอยต์เป็นศูนย์เท่านั้นเองนะครับ แค่นั้นเองฮะ เอาว่ะ อืม ครับก็ จะประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าตีบอททั่วไปบอทมันไม่ค่อยไม่ค่อยชอบตั้งป้องกันดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะ เอาแบบชนะแบบง่ายๆก็คือจำให้เขามอนนอนนอนป้องกันน่าจะดีที่สุด นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ อืม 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 อืมอ่ะ โอเคให้เขาแบบว่าประคองครับ life point เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ย อ่ะ นี่แหละ เนี่ยแบบคือแบบค่อยๆแบบประคองไปจริงๆนะครับ แบบประคอง โอ้ย ประคองแบบค่อยๆประคองประคองมา เฮ้ย โอ้ ตาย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  ตายตาย ตายอย่างนี้ตาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพันหนึ่งก็สี่ร้อยเอาวะ ผมพลาดไปอยู่อย่างหนึ่งวะเนี่ย โอเค อ่ะครับ อ่ะ เนี่ยครับผมก็ คืออันเนี้ย แล้วเราชนะแบบว่า deck out เนี่ย มันจะบอกว่า not enough remaining card in opponent deck could not draw in required number of card นะครับ จะไม่สามารถจั่วได้ตามที่กติกากำหนดไว้นะครับ ต้องจั่วให้ครบ ห้า ใบนั่นเองนะฮะ จะเรียกว่า deck out victory นะครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า เอ่อ out victory จะคิดแบบ นี้นะ ยังไงนะครับ ก็ดูได้ นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ deck out victory แต่ว่าถ้าเราจะตีบอร์ดนี้ก็ต้องเสี่ยงหน่อย คือเราต้องประคอง life point ของเขาเนี่ยไม่ให้เป็นศูนย์ด้วยนะครับ พยายามยั้งไว้ยั้งมือไว้นิดนึง นะครับ ที่เหลือก็คือใช้การ์ดกับดัก สิบสี่ ครั้งกับชนะ สิบเก้า ครั้งเนี่ยก็คงจะไม่น่ามีปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะขอจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะ ใน Stage Mission หน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ไป ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่น่าจะยากละ ที่เหลือก็คือแค่ชนะกับใช้การ์ดกับดักมาก็ยัดกับดักใส่อะไรไปเท่าที่ไปนั้นได้ ได้ไปก็เพียงพอนะครับ นะ หรือถ้าแบบห่วงจริงๆก็ใช้กับ deck ของโรมินก็ได้ โรมินก็มีจะกับดักที่มันซับซ้อน เอ่อ support ค่อนข้างเยอะกันอยู่แล้วนะฮะ นะครับ เวทมนต์กับดัก support ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ลองไปทำดูเอานะครับผมนะ ในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะครับผมนะ ก็ส่วนวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับ เคลียร์สเตทมิชชั่น ของภาคเซเว่นกันนะครับผมนะ ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับ